วันนี้ครับเรามาอยู่ในเกม PUBG ตอนเช้านะครับผม 7:37 น.ซึ่งวันนี้วันที่ 11 เมษายนนะครับถ้ามีเสียงเพลงเข้าขอไปด้วยแล้วกัน เฮ้ยผมต้องไปเปลี่ยน Wi-Fi ว่ะมันเป็น 2.4 2.4 มันเล่นออนไลน์ไม่ลื่นนะทุกคน เนี่ยต้องเป็น5 GHz นะครับ อ่ะสับเรียบร้อย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นในแมปรีวิกนะครับเพราะว่าตอนเช้าผม เล่นแบบอีลังเจลนานไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่กูตื่น อ่ะเอ้า เฮ้ยมีแค่2คนเหรอ ผมไม่ได้เล่นนานนะทุกคน ปุ่มผมจะเป็น original นะทุกคน ถ้าเกิดมันไม่โดนหรือว่าลั่นก็นั่นแหละมันเป็นปุ่ม original ไง ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแล้วตอนนี้ เพราะอะไรเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> โอ้เจอท่าทีโพสไปหนึ่งที เอาล่ะถือว่ามันเป็นการ test มือถือผมด้วยแล้วกันนะครับ ใช้ดีเบลด50ดีไซน์ดีครับว่า จะลื่นไหมนะฮะ ตรงนี้น้ำนะครับ น้ำจริงไหมนะน้ำนะครับแต่ว่า ไม่มีน้ำนะ เนี่ยเดินไม่ได้นะครับ ไม่สิเดินแล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์นะ ซึ่งเครื่องนี้มันจะแพ้พวกฝุ่นพวกควันนะครับ เวลาเจอเอฟเฟกต์ควันเยอะๆเนี่ยไม่ชอบเลยนะครับกระตุก เกม GTA San เป็นต้น อันนี้ผมน่าจะไม่ได้โหลดเสื้อนะทุกคน ไม่ได้โหลดชุดเขาก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ เอาละครับ อันนี้มันเป็นอะไรนะแบ็คโฮ มีกระตุกนะเนี่ยฮะเจอเอฟเฟกต์เยอะๆมันแพ้ เอ้าแล้วเขาลงกิจกรรมครับ เนี่ยฮะเอฟเฟกต์เยอะๆมันจะแพ้เลยทุกคนเห็นไหม อันนี้มันเจเปกนะเนี่ย เอ้า map ใหม่ครับ เข้า map ใหม่มาละ โอเค unfollow มาลงตรงนี้ โอเคทุกคนแต่ว่าผมเปิด media น้อยมากนะ เดี๋ยวมันรบกวนนะครับ จริงๆผมจะใส่หูฟังก็ได้แหละแต่ว่า เดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงข้างนอกนะครับ ไม่รู้ด้วยว่ามันเอาอะไรบ้าง เฮ้ยปืน โอ้โหปืนดีมากเลย มีอยู่17ท่านนะครับ ถ้านับตี้เราเอ้ยถ้าเรา โอ้เป็นการยิงที่แม่นมาก ล้มสองไปดิ บอทมั้ยน่ะ การเดินแปลกๆครับ เฮ้ย กดสโคปไม่ติด แม่ เฮ้ยเห็นละเห็นละ โอ้โหโคตรแม่นเลยทุกคน โคตรแม่นเลยว่ะ มันไม่มีใจโลด้วย เป็นไงล่ะพี่น้อง โอ้คนลงเยอะฮะ แต่ว่าเขายิงเราไม่แม่นเท่าไหร่นะทุกคน ซ้ำเลย อ่ะ เอาคู่นี้แล้วกันทุกคน เฮ้ย แต่แม่งลื่นกว่า Oppo เยอะเลย ไม่รู้นะทุกคน ถ้าผ่านๆไปเนี่ย น่าจะมีการกระตุกเกิดขึ้น มีสโคปละ ต้องเปลี่ยน ผมอยากได้น้ำนะ ยาน้ำไม่มีนะครับ โอ้โห ไม่มียาน้ำ อะไรเนี่ย เอ้า อุ้ย ผ่านด้วย เนี่ยฮะ มันยิง มันเดินไม่สนใจอะไรเลยเนี่ย แล้วโฆษณามานะ ต้อง skip ก่อน skip ไม่ได้ Return to video ไปดิ ได้คิวเยอะดีทุกคน ถ้าทุกคนคิดว่ามันเป็นบอทก็ลองคอมเมนต์มาได้นะทุกคน เพราะว่ามันเดินไม่สนใจอะไรเลยอะ แล้วมันยิงผมไม่ค่อยเจ็บนะทุกคน คือปกติคนเนี่ยจะยิงเราเจ็บนะ แล้วก็เหลือแค่เรากลุ่มเดียวนะ อันนี้คืออะไร กินดิ ปึ๊บ เฮ้ย กินต่อได้ กินอีก ปึ๊บ เอ้า กินอีก กินได้เรื่อยๆครับ กินได้เรื่อยๆนะ วิ มียาโคตรใหญ่ เก็บด้วย เพื่อนยังไม่ออกจากเลนนี้นะ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าวงมันไปไหนแล้วนะครับ เราจะรู้ไหมเนี่ยวงอยู่ไหน ผมกินให้เต็มหลอดเลย มันกินได้ไม่จำกัดนี่ ใช่ไหม ผมไม่รู้นะ ใครรู้ลองให้ บอกผมหน่อยนะครับ ว่ามันกินได้ประมาณไหน เอาหายาไม่เจอ เอาไปเพื่อน เพื่อนเปิดนะ โอ้ เพื่อน โอ้โห ผมหลีกให้เลย ผมได้ยงยาละ สบายใจละ ทุกคนตรงนี้มันมีแค่เรากลุ่มเดียวนะทุกคน ไม่ต้องกลัวอะไรละ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อัปเดตอ่านไม่ออก เก็บกระสุนมาด้วย เอากระสุนมาเลย ผมยิงว่าวนะ จากที่ผมเห็นอะว่าวหลายรอบอะเดี๋ยวเราออกไปนะครับ เพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่าวงมันไปไหนแล้วอะ ใช่ไหม ถ้าเราเข้ากิจกรรมเราไม่รู้วงมันอยู่ไหนนะครับ เอ้า อ๋อแสดงว่ามันปิดแล้วครับ แล้วสมอเรือนี่คืออะไรอะเรือบินเหรอ น่าจะเรือบินทุกคน โอเคเพื่อนเขาลงเมืองกันนะเดี๋ยวเราลงตามเพื่อนนะครับ อุ้ยมีคนด้วยอุ้ยดีเขาไม่สอยเราครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เปลี่ยนปืนกัน รีไม่ได้ด้วย มีเพื่อนยิงใครไม่รู้นะ โอเคถ้าเล่นกากๆก็ขอไปด้วยนะครับเมื่อกี้ผมว่าน่าจะยิงบอทว่ะบอทมันไม่สนใจอะไรเราเลย ทำอะไรนะ ยิงเลย <laughs> ทำอะไรของมัน <laughs> มันทำอะไรของมันเพื่อน เห็นแล้ว นี่ไง ไม่ได้เล่นนานแต่ก็แม่นเหมือนเดิมนะครับทุกคน ไม่มีไจโรสโคปก็เล่นได้ อุ๊ยแต่ผมเดินไวมากเลยอะอ๋อผมมีบัฟวิ่งนะครับ เขาเพิ่งลงมานะคนนี้ ไอชุดสูทสีดำนี่ ไม่รู้ยังไงนะทุกคนอ้าว ไปด้วยไปด้วย เอานั่งหลังดิ อะไรอีหล่าไปเลย มีป้ายรถเมล์นะแต่ผมว่าไม่น่ามีรถเมล์ว่ะ แล้ว เปลี่ยนรถเหรอ แน่ใจเนี่ย เพื่อนจะเปลี่ยนรถนะเอาแล้วเขารอเราด้วยนะครับอ่ะเก็ตไป มาที่นั่งที่4ไปเลย มีจักรยานให้ยืมว่ะ น่าสนใจนะ แล้วเพื่อนก็ยิงล้มอีกแล้วนะครับเพื่อนบวกมันจัด เพื่อนบวกมันจัดเลย เราลงไปด้วยนะครับ อยู่บนรถนี่ยิงลำบาก มีอะไรอีกไหม แต่เห็นก็บอกผมหน่อยนะทุกคน ผมมองไม่เห็นว่าเพื่อนเห็นครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว โหสโคปคูณ2ยิงไงวะ ผมยิงเอ้ยโคตรแม่นเลย <laughs> ยิงมั่วจัดเลยแม่นเฉย ซ้ำเลย ซ้ำไม่โดนเอาโดนนะฮะ ไม่มีตัวข้างล่างตัวหนึ่ง ตัวข้างล่างตัวหนึ่งเพื่อน ไปแล้วไปไม้บังนะมองไม่เห็นนะครับอุ้ยแต่ผมยิงแม่นมากเลยเมื่อกี้ โคตรฟุก เดี๋ยวนะ โอ้ต้องขอบคุณเพื่อนมากเลย ที่เพื่อนหมอบนะครับเมื่อกี้ ทำให้ผมรู้ว่ามันมีคนอยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็เขาอยู่ในวงด้วยครับ เอาเป็นว่าเขาอยู่ใกล้วงกว่าเราอะ เฮ้ย เห็นแป๊บ โอ้เพื่อน มีคนนะ ไปไหนแล้ว ไง เอ้า วิ่งมาโดนรถเรา อย่างงี้ก็ซ้ำดิครับ แล้วใครวะเนี่ย ใครอะ เอามีแทงดิ เอ้า มันใครวะ บั๊กเหรอ บั๊กเกมนะครับ อุ๊ย เฮ้ย เห็นแวบๆอะไรดำๆวะ อะไรดำๆเพื่อน ผมเห็นนะ เมื่อผมเห็นอะไรดำๆเพื่อน โอ้ย ไม่มีกระสุนเลย เอาละไป อ่ะ เพื่อนยังอุตส่าห์มาให้เรานั่งด้วย อ่ะ ไป เบอร์3ขี่อะไร น่าจะเครื่องบินทุกคน เบอร์3ขี่เครื่องบิน โอ้โห ไม่ใช่เครื่องบินนะ มันเหมือนแบบแอร์เจ็ตอะ แล้ว น่าจะเป็นตัวที่ผมยิงเมื่อกี้ โอ้ยอย่าเพื่อน เดี๋ยวมึงตก มึงเนี่ย โอ้โห วงมันมาเนี่ย สะพาน แล้วพี่ สะพานมีพี่ไม่ไป โอ้โห พี่ก็ขับเลยมา ได้ไหมเนี่ย ได้ทุกคน เกยโขดหิน ไป วิ HP ลด ไม่ลดเลยนะ ดีจัด เอาละครับทุกคน ยัง โอ้โห 20 กว่าคน ถ้ารวมตี้เราตอนนี้ก็เหลือ 21 คนนะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมมันน้อยลง เราต้องพูดว่า ไอ้นี่ ถ้าไม่นับตี้เราจะเหลือ 21 คน ต้องพูดงั้น แล้วเนี่ยน้ำเรายังไม่เจอเลยนะทุกคน ผมว่าเราต้องเอาเนี่ย เหรียญไปซื้อละ ไม่สิ แบงค์นะครับ เอาแบงค์ไปซื้อ เดี๋ยวก่อน หากระสุนก่อน นี่ มันไม่มีเป็นวงๆให้เรานะครับ มีกระสุนในนั้นให้ซื้อไหม เฮ้ย มี เฉียบดิ เฉียบดิ อุ้ย ตังค์ผมเยอะด้วย ฟุ่มเฟือยเลย เอา สเปซลิมิต เอาคุณซีออก เก็บ ก็ยังเก็บได้นิดเดียวครับ แล้วเราจะซื้อมาเยอะๆทำไม โอเค แค่นี้ก็แค่นี้ เอาแล้วเพื่อนก็ยังนั่งรอเรา <laughs> เพื่อนเขารอเรานะ เดี๋ยวผมหยิบปืนก่อน มีเสียงปืนทุกคน เฮ้ย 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 น้ำ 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 มึงขับลง ไปหาน้ำทำไมล่ะเพื่อน เปิดกล่อง ไม่เปิดด้วย มึงไปไหนเนี่ย ผมยิงบนรถไม่แม่นเลย ผมยอมรับ เอ้ย กดผิด จะกดสโคป เป็นไง อุ้ย แล้วเพื่อนขับมาท่ามกลางกระสุนเลย นี่ไง เฮ้ยมีคนฝั่งนู้นด้วยทุกคนชิปเป้งแล้ววงมา เดี๋ยววงมาเจียน เข้มดาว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  รถเพื่อนรถอะรถเอาคามาดิโอ้โห วงมาทุกคน แล้วมันเป็นวงในท้ายไงเจ็บด้วย ดูเลือดเบอร์3มาทุกคน อ้าวเลือดดูเลือดเบอร์2ทุกคนไหลแล้ว แล้วก็ทุกคนใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับโดยที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรเลย แล้วเพื่อนขับรถหนีเราด้วย ผมกดผิดผมจะกด scope ไงเอ้ย เดี๋ยว กระสุนมันยังไม่หายใช่ไหมเพื่อน ที่ผมซื้อเมื่อกี้ หวังว่าเพื่อนจะไม่ได้ใช้กระสุนไทยเดียวกับเรานะ โอเคครับยังอยู่ยังอยู่ อุ้ยยังกระเป๋าเต็มเหมือนเดิมว่ะ รอบนี้นะครับปรับได้40หรือ45นี่แหละนะครับ frame rate โคตรดีเลยทุกคนอะไรเนี่ยจินนี่เหรอ เต้นหน่อยดิ เอ้า อุ้ย ปืนอะไรไม่รู้อะ แต่ว่าน่าจะ drop ตาม airdrop ทุกคน drop ไม่น่า drop ตามพื้นที่ปกติอู้ AK ครับเพื่อน โอ้โห สวยสวย ใครยิงไม่รู้ ที่รู้ๆไกลมาก skip โฆษณาแบบอุ้ยโห ผมเห็นตรงนู้นเลยอะ ทุกคนแต่ผมทิ้งคูณ4ไปแล้วอะ อ้าว MVP เอ้ยยังไม่ MVP เดี๋ยวนะ ผมว่าเบอร์2อะนะ เบอร์2กับ3อะยิงเยอะมากทุกคน อ้าวจินนี่ มาจากไหนเนี่ย ชนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลสรุป อุ้ยเด้งมาเยอะมาก ว้าว เด้งมาเยอะครับพี่น้อง โอ้ ไหลเหมือนกันนะ โอ้รีวิกชนะทีนี่คือเฉียบเลย triple ครับ เบอร์2 MVP ครับ อ่ะไลออล11 assist 2 laser gun 11 assist 5ครับโอ้โห เอ้ย7 assist 5เออ ทุกคน assist กันหมดเลยนะทุกคนเอ้ยดีป่ะ โอเคครับ และนี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนไปแล้วนะครับ